สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ ยังอยู่กับหน้างานที่เก่าที่เดิมนะครับหน้างาน18ไร่ครับ ไปชมกันเรื่อยๆนะพี่น้อง6640ครับ นี่แหละพี่น้อง รถใหญ่ครับทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดครับ ได้ทุกสภาพหน้างานจริงๆครับ งานล้มตออ้อยเก่าทิ้งครับกับหน้างาน1,300ครับ CMT นะพี่น้อง หน้างานของตัวนี้ครับ พันตัวนี้ครับ โอ้ ตออ้อยก็สวยนะพี่น้อง ไถทิ้ง ผมเสียดายเลยครับมาเห็นครับ เก็บภาพบรรยากาศแบบยาวๆให้พี่น้องได้ดูครับ สำหรับหน้างาน1,300ของเสียมืดนะครับ ดูดีครับพื้นที่ครับ นู่นแหละครับไกลๆนู่นแหละครับ เถียงนาเล็กๆไกลๆนู่นแหละครับที่เดี๋ยวเห็นแต่หลังคาครับ วันนี้น่าจะไม่เสร็จครับ น่าจะ2 วันครับ ซื้อรถใหญ่ครั้งเดียวจบเลยนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าซื้อรถเล็กก็อยากได้รถใหญ่เหมือนเดิมครับ ซื้อรถใหญ่ในครั้งเดียวจบนะครับ เดี๋ยวเมื่อซื้อคันนี้คันเดียวจบเลยนะครับในราคา50ครับ ไม่บ่นว่าอยากได้รถเล็กนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อรถเล็กก็บ่นอยากได้รถใหญ่เหมือนเดิมครับ แต่พอเราซื้อครั้งเดียวจบเลยนะครับ ก็ท่านไหนที่กำลังมองหาผมก็ พูดให้ฟังนะครับเผื่อเป็นแนวทางครับ ซื้อรถเล็กก็ไม่จบหรอกครับก็อยากได้รถใหญ่เหมือนเดิมครับ ถ้าเรา ตามที่ผมได้สัมผัสดูถ้าขึ้นรถใหญ่แล้วเราก็ไปบายรถเล็กก็ไม่เป็นอันทำเลยนะครับ ตามที่ผมได้สัมผัสดูครับ ผมนี่ หัดขับรถที่แรกก็ ฟอร์ด77 5,000ตัวนั้นแหละครับ77แรงม้าครับ คันที่จอดอยู่บ้านผมครับที่ซื้อมาเกือบ2 ปีครับ พอผมไปขับ45 47ก็ไม่เป็นอันขับเลยนะพี่น้อง มันเป็นเวลาเราดันนี่ก็ ไม่เต็มไม้เต็มมือครับ เวลาเราไถก็ได้เหยียบคันเร่งช่วย แบบที่ผมได้สัมผัสดูก็ จะพูดยังไงก็ ผมก็บรรยายไม่ค่อยถูกครับเพราะว่าไม่เป็นอันไถนะพี่น้อง ผมบอกตรงเลยครับ ถ้าเราสัมผัสรถใหญ่ๆแล้วเราไปขับรถเล็กครับ แต่ว่าพอเราขับรถเล็กมาสัมผัสรถใหญ่เนี่ย มันต่างกันมากนะพี่น้อง ต่างกันมากจริงครับพอขับรถใหญ่ๆครับ ขับรถใหญ่แล้วก็มาขับรถเล็กก็ไม่เป็นอันขับครับแต่ขับรถเล็กแล้วไปขับรถใหญ่ ต่างกันกับฟ้ากับดินเลยนะครับ ขับรถเล็กเราก็จะได้บังคับช่วยเยอะครับ แต่ว่าขับรถใหญ่ก็ เหยียบคันเร่งนิดหน่อยก็ไปได้ครับรอบก็สบายครับ ไม่เชื่อก็ลองสัมผัสดูครับ ลองกระโดดจาก45 47 50ลองกระโดดขึ้น85 95หรือ6640ดูครับ ต่างกันนะครับเพราะว่าตามที่ผมได้สัมผัสดูครับ แต่ว่าตามที่ผมได้สัมผัสฟอร์ด77คันนั้นของผมมากระโดดขึ้นของเสียมืดขับ ก็ยังต่างกันเยอะเลยนะครับ เวลาไถเวลาอะไรครับ อันนี้ก็ไม่ได้โจมตีรถเล็กนะครับเพราะว่าผมก็เคยขับรถเล็กมาก่อนครับ ตอนที่ผมไปอยู่กับ วงการรถ10ล้อแมคโครครับผมก็ขับ45ครับ ที่หัดขับใหม่ๆครับ พอผมไปล้มกองดินก็โอ้ตกค่ำมานี่เหนื่อยนะพี่น้อง ขับรถเล็กๆครับ อันนี้ก็ไม่ได้โจมตีรถเล็กนะพี่น้องพูดให้ฟังจากประสบการณ์จริงครับและหน้างานจริงครับ ให้พี่น้องไปตัดสินใจเอาครับ ถ้าจะซื้อรถเล็กก็ คิดดีๆก่อนครับ ว่าท่านจะเอามาใช้ในงานอะไรครับแต่ว่าถ้าเอามาใช้ในงานไร่ก็ ผมขอแนะนำถ้าจะเล่นก็ให้เป็น57ขึ้นไปนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องคิดจะเล่นก็57ขึ้นไปครับ57 60 62ครับ ขึ้นไปนะพี่น้อง แต่ว่า49ยังเล็กเลยนะพี่น้อง ผมแนะนำให้เป็น60ครับและ57ขึ้นไปครับ ถ้าบ้านท่านเป็นหน้างานที่ไม่ค่อยมีงานไร่ก็ เอารถเล็กก็ได้ครับไปใช้ในงานนาครับ แต่ว่าท่านไหนที่มีงานไร่เยอะๆผมแนะนำให้เล่นรถ57แรงขึ้นไปครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ได้เสียเงินหลายรอบนะพี่น้องไม่ได้ซื้อคัน ใหญ่ครับ ซื้อครั้งเดียวก็จบเลยนะครับเหมือนเสียมืดครับ ถ้ามาแต่เช้าน่าจะเสร็จนะครับวันนี้มาสายครับ ถ้ามาแต่เช้าก็วันละ20ไร่ครับน่าจะได้ครับ20กว่าไร่ครับ วันนี้ก็ลงงานประมาณ5 โมงเช้าครับ ก็เลยจะไม่เสร็จนะครับเพราะว่ามาสายครับ แต่ถ้ามาแต่เช้าน่าจะจบครับวันนี้18ไร่ครับ อันนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วนะครับ เกือบเที่ยงก็ได้ประมาณ2ไร่แล้วครับเพราะมาสายครับพี่น้อง อย่าว่ารถใหญ่กินน้ำมันเสมอไปนะพี่น้อง อย่างคันนี้ที่ผมได้สัมผัสกับเสียมืดดูครับ รอบเครื่องต่ำๆแบบนี้ น้ำมันก็แค่วันละพันนะพี่น้องเปรียบเทียบใส่กับรถขนาดกลางก็สูสีกันนะพี่น้อง รถใหญ่ๆอย่าว่ากินน้ำมันเสมอไปครับ ประหยัดน้ำมันด้วยครับผมว่า รอบเครื่องมันได้มันไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับไม่ได้เหยียบคันเร่งมิดนะครับมันก็เลยประหยัดน้ำมันดีครับผมว่า อย่างเช่นค่ายสีเขียวนะพี่น้อง ค่ายยักษ์เขียวนี่ก็ประหยัดน้ำมันดีครับตามที่ผมได้สัมผัสดูครับ เพราะว่ารถรุ่นนั้น75แรงนี่ยังเป็นเครื่อง3สูบเลยนะพี่น้อง ก็ประหยัดน้ำมันดีครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องแค่3สูบครับ เป็นรถ3สูบก็ประหยัดน้ำมันดีครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น76แรงขึ้นไปก็เป็นเครื่อง4สูบครับ75แรงต่ำลงมาก็เป็นเครื่อง3สูบครับ อันนั้นก็ประหยัดน้ำมันครับตามที่ผมถ่ายคลิปหลายๆคันครับตามสอบถาม หลายๆท่านครับที่เล่นรถ รุ่นนี้นะครับ รุ่นค่ายยักษ์เขียวนี่ครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้อวยค่ายไหนนะครับ ส่วนค่ายสีส้มก็ ที่ผมเห็นประหยัดประหยัดที่ผมติดตามดูก็62นะพี่น้อง62เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันมากๆครับ อันนี้พูดให้ฟังนะพี่น้อง62ก็ประหยัดน้ำมันครับ62ก็ประหยัดน้ำมันดีครับพูดถึงเรื่องรถใหญ่นะพี่น้อง ไม่ใช่เปรียบเทียบใส่รถเล็กครับพูดถึงเรื่องรถขนาดกลางไปหาใหญ่ครับ62ครับ62ประหยัดน้ำมันดีครับตามที่ผมได้สัมผัสดูครับ แต่ว่าถ้าใหญ่ๆขึ้นไป85 95ก็โอ้ กินน้ำมันพอสมควรครับ เอาขอฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ